เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการให้บริการตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกในสถานประกอบการ ณ บริษัทไทยเมทัล อลูมิเนียม จำกัด ถนนแพรกษา ตำบลแพรกษา อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งกระทรวงแรงงานภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยพี่น้องผู้ใช้แรงงานถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีแนวโน้มการแพร่กระจายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและมีอัตราการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ให้ความสำคัญในการดูแลผู้ประกันตนที่มีความเสี่ยงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดดังกล่าวจึงได้เพิ่มจุดตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกแก่แรงงานในสถานประกอบการเพื่อเร่งควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดในจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มในการนี้ได้สั่งการให้สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มร่วมมือกับโรงพยาบาลในเครือข่ายประกันสังคมในพื้นที่เพื่อบูรณาการทำงานเชิงรุกพร้อมจัดรถโมบายตู้ตรวจโรคไปตั้งยังสถานประกอบการให้ลูกจ้างผู้ประกันตนที่เข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงต่อการสัมผัสเชื้อได้รับการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อให้ทราบผลภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงซึ่งหากตรวจพบเชื้อก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการควบคุมดูแลรักษาตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดโดยลูกจ้างผู้ประกันตนในสถานประกอบการไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการตรวจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวอีกว่าในวันนี้ตนและคณะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีโอกาสลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจพร้อมมอบสิ่งของแก่ลูกจ้างผู้ประกันตนและการตรวจเยี่ยมการให้บริการตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกในสถานประกอบการครั้งนี้เป็นการประสานความร่วมมือจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสมุทรปราการและบริษัทไทยเมทัลอลูมิเนียมจำกัดจังหวัดสมุทรปราการที่ใช้เป็นจุดตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยแก้ปัญหาควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้ผู้ประกันตนได้และรักษาได้อย่างทันท่วงทีไม่ให้ขยายออกไปสู่วงกว้างให้ได้